สวัสดีค่ะ เจเจริญรับเบอร์นะคะ วันนี้มีออเดอร์แปลกมาให้ดูค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวพลาสติก 6 หุนใส่เก้าอี้งานเลี้ยงนะคะ พี่เสือขาวดูหน่อยเก้าอี้งานเลี้ยงเป็นยังไง น้องจะได้สั่งถูก นี่ค่ะ เก้าอี้งานเลี้ยงแบบนี้นะคะ จ้ะสามารถใช้ตัวไหนได้คะพี่เสือขาวช่วยบอกหน่อย
หกหุน
นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ หันหัวให้หน่อยค่ะ หันด้านบนเนี่ยแบบนี้นะจ๊ะ สามารถใช้ได้ ท่านใดสนใจบอกพี่เสือขาวได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะ เจเจริญรับเบอร์ค่ะ 090-952-2649 095-925-0691 ค่ะ วันนี้พี่เสือมีจัดงานเยอะเหมือนกันนะคะนี่ ออเดอร์ที่สั่งไว้ เดี๋ยวพี่เสือจัดการให้นะคะ พี่เสือขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ